สวัสดีครับ ผม Chakkree_tools แห่งช่อง Civil Engineering Studio ครับ วันนี้เราก็จะมาดูตัว chakkree_tools นะครับ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันก็ได้อัปเดตเป็นรุ่น ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับ จุดสิบหกจุด บี ครับ ออกวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นตัวคำสั่งที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นจุดหนึ่งหกจุดหนึ่งหก บี นะครับ ไอ้ตัวจุดหนึ่งหก บี ตัวนี้จะมีคำสั่งที่สองครับ คลิปที่แล้วเรารีวิวเป็นการซ่อม fix bug ของหน้าตัดสี่เหลี่ยมเสาสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอก็คือแนะนำการใช้งานคำสั่งเพื่อสร้างกำแพงนะครับ ในคำสั่งของตัว StructureScript ครับ เอาละครับ เราก็กลับมาดูที่ตัวรูปแบบคำสั่งแล้วกันนะครับ รูปแบบคำสั่งตัวนี้ผมก็ได้ทำการบันทึกเอาไว้นะครับ ก็จดไว้ใช้งานเองด้วยแหละครับ ถึงเวลาก็จะได้ copy เอาไปใช้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผมมา copy ตัว ในตัวหมวด StructureScript ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมา copy ตัว Git ก่อนนะครับ กลับมาดูที่ตัว ของ extension เรานะครับ extension เราเนี่ยจะทำงานโดยการเรียกไอตัวปุ่ม run StructureScript ปุ่มที่สี่นะครับ เมื่อกดแล้วเดี๋ยวมันก็จะ open มานะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการเรียกไอตัวโปรแกรมก็คือเดี๋ยวผมจะ new โปรแกรมสักตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น test wall two แล้วกันนะฮะ เกิดอาการงง อ่ะ เดี๋ยวมันไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปสร้างข้างนอกแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ สองศูนย์ศูนย์สี่ มานะครับ อันนี้เดี๋ยวเป็นอีกวันหนึ่งอ๋อใช้ของเดิมนี่แหละ เดี๋ยวผม rename เอาดีกว่า นี้เดี๋ยวผมขอทำการ rename นิดนึงนะครับ ขอเปลี่ยนชื่อตัวนี้เป็น สองศูนย์หนึ่งสี่ แทนนะครับ อ่า แล้วเข้าไปในโฟลเดอร์เพื่อจะสร้างคำสั่งนะครับ อันนี้มัน new ไปแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้นี้ <laughs> มันไม่ refresh ฮะ มันก็เลยมีปัญหานิดหน่อย ผมขอเปลี่ยนชื่อนะครับ นี่ผมขอเปลี่ยนชื่อตัวนี้เป็น test wall นะครับ สอง นะครับ จุด sts อันนี้ผมแจ้งไว้แล้วนะครับว่ามันต้องเป็นนามสกุล sts คือ StructureScript นะครับ ซึ่งนามสกุลตัวนี้นะครับ มันจะต้องเป็นนามสกุลเวลาเห็นใช้แล้วต้องเป็น .sts ไม่ใช่ .text นะครับนั้นเวลาเรา rename ตัวนี้ก็เราจะต้องทำการปรับตัว view แล้วก็ปรับมาที่ค่า option แล้วก็กด change folder option นะครับ แล้วคลิกที่แท็บคำว่า view แล้วปลดล็อกตรงนี้ครับ ก็คือตัวซ่อนนามสกุลเนี่ยครับ ซ่อนนามสกุลตัวนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ ปลดทิ้งไปนะครับ ถ้าปลดทิ้งไปเวลาคุณ rename มันก็จะเปลี่ยนเป็น sts นะครับ จริงๆก็จะโชว์เป็น .text เวลาคุณ new ไปนะครับ ปกติคนอื่นก็จะไม่เห็นนามสกุลนะครับ แต่เครื่องของโปรแกรมเมอร์เนี่ย เราจะทำการโชว์ไอ้ยกเลิกการซ่อนนามสกุล เราจะโชว์นามสกุลนะครับ เอาละ เราได้ test wall two แล้ว ผมก็จะขอแก้ไขคำสั่งนะครับ อันนี้ผมจะ edit คำสั่งด้วย Notepad plus plus นะครับ เอาละครับ เปิด Notepad plus plus รอสักแป๊บหนึ่ง เมื่อได้ Notepad plus plus มาแล้ว ผมก็เริ่มทำการ copy คำสั่งครับ กลับมาที่ หน้าเพจที่เราจดข้อมูลไว้นะครับ ก็คือเป็นตัวเส้น grid นะครับ ผมทำการ Copy ก่อนแล้วก็ Ctrl V Language ตัวนี้ผมขอเซตเป็นเจ้าตัว float แล้วกันฮะ ผมชอบตัวนี้เพราะว่ามันจะเป็นตัวหนาอะไรอย่างเงี้ย เป็นที่ดูได้สะดวกดีครับ ทีนี้คำสั่งชุดแรกเดี๋ยวผมจะ test make grid ก่อน เดี๋ยว grid ตัวนี้ผมจะสร้างให้มันเป็นการ make กำแพงนั้นเดี๋ยวมันจะ relative เป็นตัว สี่พัน นะครับ แต่ว่าเออไม่เอาถึง สี่พัน นะ เอาแค่ สอง เมตรพอ แต่ผมจะไปทางลบนะครับ นี้ต่อมาผมก็จะทำการ relative ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือทำการ relative ลบ สองพัน ครับอีกทีหนึ่งฮะ R ลบสองครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอาแค่ สอง บล็อกพอก็คือ relative อันนี้ก็คือ สี่พัน ให้ยาวประมาณ สี่ สี่พัน นะครับ สี่ เมตร span สี่ เมตร เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับว่าได้ตามที่ต้องการไหมอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอย้ายตัวคริสก่อนนะครับ move คริสมาไว้ข้างๆนะครับ แล้วก็ทำการล็อกตัวคริสไว้ก่อน เวลาลบคริสจะได้อยู่ เวลาหมุนมันจะได้สะดวกนะครับ ถ้าลบทิ้งเดี๋ยวหมุนไม่สะดวก ทำการ run script นะครับ Open Script แล้วก็ run ไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับออยู่ที่ YouTube Demo แล้วก็อยู่ที่ Struct SketchUp แล้วก็ StructureScript แล้วก็อยู่ในวันนี้ฮะ มีอ่าวันนี้ สิบสี่ ครับ เป็น Test Wall ทู พอสั่ง run ปั๊บนะครับ ถ้าไม่มี error เกิดขึ้นก็จะ run ออกมาครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าอ่าโอ้เดี๋ยวมัน run ผิดทิศครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอไปตั้งนิดนึงฮะอ่ามีอะไร relative ขีด x ขีด y อ๋อขีด x ติดลบ จริงๆขีด x ตัวนี้ผิดแล้วครับ ตัวตีตัวตี ตัวนี้ผมต้องเป็น relative สี่ ครับ ถูกแล้วไอไอไอตัว x y เนี่ยผมต้องให้เป็น สี่ ครับ ส่วนตัว relative ลบสองต้องไปทางแกน y ครับ แกน y มันจะลบสองโทษทีฮะ ผิดทิศผิดทิศ อันนี้ก็ relative สี่ ครับ save อันนี้ก็ทำการ erase ของเก่าลบทิ้งไปเอายางลบลบ แล้วก็เปิดไอตัว Windows แล้วมาที่ตัว Model Info แล้วก็ติ๊กตัวนี้ฮะ ตัว Unit เนี่ยผมจะไม่แสดงหน่วยนะครับ กดทิ้งนิดนึง เดี๋ยวลอง run ใหม่อีกรอบนึงนะครับ run ใหม่อีกรอบนึง test wall ทู อ่า นี่ก็จะเห็นว่ามันก็จะทำการสร้างเป็นกำแพง โอ้ ยาวจังเลยฮะ ลืมใส่หน่วยฮะ อันนี้ สี่พัน จะกลายเป็นนิ้วนั้นต้องใส่ไปหน่อยครับว่าจุดมม อันนี้ก็ต้องใส่เป็นจุดมม เพื่อว่ามันจะได้เป็นมิลลิเมตรนะครับ บอกหน่วยผิด ถ้าไม่บอกหน่วยมันจะเป็นนิ้วฮะ SketchUp นี้หน่วย base ในอ่า Ruby จะเป็นนิ้วฮะ อ่า เอาละครับ ตอนนี้ออกมา ปรากฏว่าตรงนี้ผมติดอยู่นิดนึงก็คือ มันจะออกมาเป็นลบสองเดี๋ยวผมต้องแก้ให้มา จริงๆมันลบสองเพราะว่า y เนี่ยมันจะชี้เป็นลบสองแต่มันต้องไม่ต้องแสดงลบสองค่านึงจึงเป็น absolute นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปปรับแก้ bug เล็กน้อยตรงเนี้ยในโปรแกรมเรา แต่บางคนก็ชอบลบสองเดี๋ยวผมคิดว่ามันแปลกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นไอตัวไม่ต้องแสดงบวก เดี๋ยวผมต้องไปติดฟังก์ชัน เอ บี เอส เพิ่ม อ่ะเดี๋ยวที่เราสนใจก็คือเดี๋ยวผมจะเพิ่มลายแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใช้ในการแสดงค่านะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ในการแสดงค่างั้นตัวนี้เดี๋ยวก็ทำการขยับมาอีกนิดนึงก็คือลายสี่ก็เพิ่มไปอีกฮะ อันนี้ก็ทำการขอเพิ่มอีกหน่อยนึงฮะ อันนี้ก็เป็นหมายเลขสี่แล้วกันฮะ ลบอีก สองพัน Ctrl S Save แล้วก็ทำการลบตัวของเก่าทิ้ง แล้วก็โหลดสคริปต์อีกรอบนึงฮะ test wall ทู เอาเอ้ย error ไป อ่ะพอมีช่องว่างครับ เวลาเว้นวรรคตัวนี้ห้ามมีช่องว่างหลังนะเว้นหนึ่ง space แล้วก็เว้น back slash จะเป็นการ เชื่อมบรรทัดต่อมาครับ ก็คือเดี๋ยวมันจะดึงบรรทัดที่ สี่ มาต่อท้ายบรรทัดนะครับ เวลาต้องการให้คำสั่งที่มีบรรทัดยาวมากๆ ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เครื่องหมายตัวนี้เป็นเครื่องหมายเชื่อมบรรทัดนะครับ เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย backslash แต่ต้องไม่มีช่องว่างต่อท้ายครับ เมื่อกี้ผิดพลาด มีช่องว่างต่อท้ายนะครับ แต่พอดีมันจะไม่รายงาน error มันจะ error ปรากฏอยู่ในนั้นจะดูไม่ออกใน Ruby Console เอาละครับ พร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะสร้างแนว wall ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างแนว wall ตัว เอ หนึ่ง บี หนึ่ง ก่อนนะครับ เรามาดูคำสั่งสร้างกำแพงกันนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เดี๋ยวเลื่อนลงมาดูที่หน้าเว็บเพจนะครับ extension แล้วก็ StructureScript เลื่อนลงมาเรื่อยๆ color color อ่ามาเจอแล้วครับ ตัวคำสั่ง wall ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีรูปแบบคำสั่งหลากหลายนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะมีรูปแบบคำสั่งก็คือรูปคำสั่งแรก อันนี้เดี๋ยวผมต้อง refresh ก่อน โอ้ ผมลืม refresh ฮะ โทษที เขียนคำสั่งแก้ไปแล้ว แต่ว่าผมลืม save ฮะ ขออภัย เดี๋ยวผม back กลับเข้าไปก่อนนะ มันต้องมีการแก้ไขแล้วก็สั่ง publish กันฮะ โทษที โทษทีลืม publish ฮะ เผยแพร่ แก้ไขคำสั่งแล้วแต่ลืมเผยแพร่ เอาละกลับมาดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ ส่วนเว็บไซต์ edit ปิดทิ้งไป เลื่อนลงมาดูที่ตัว wall ใหม่ครับ scroll ลงมาเลยครับ scroll ลงมาเลย scroll ลงมาเลย อ่าเจอแล้วครับ อันนี้เป็นคำสั่ง wall ชุดใหม่นะครับ โทษทีเมื่อกี้ผมลืมอัปเดตไปนะครับคำสั่ง wall ตัวนี้อัปเดตละ รูปแบบมันจะมีอยู่ สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบที่ หนึ่ง ก็คือจะเป็นคำสั่งแบบ wall ไอ ดี position แล้วก็ alignment นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำการ copy ตัวอย่างเลยครับ นี้ในตัวอย่างตัวนี้ผมจะประกาศ variable ก็คือ var z เท่ากับ ศูนย์ กับ สาม เมตร ก็คือจะเป็นช่วงตัวเท้าหรือส้นของมันนะครับ ก็คือค่าตัวแปร z จะเก็บไว้ว่าอยู่ที่ elevation ศูนย์นะครับ แล้วก็ปลายกำแพงจะสูงเท่ากับ สาม เมตรนะครับ ต่อมาผมจะมา copy คำสั่งถัดไป ก็คือคำสั่งเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไอตัว color ฮะปรับ color ของกำแพงนะครับ ให้เป็นสีเบจหรือสีกากีอ่อนๆนะครับ สีเบจนะครับ อันนี้ก็ต่อมาก็คือคำสั่งชุดนี้เดี๋ยวผมทำการ copy เลยอ่ะไม่พิมพ์เลยแล้วกันฮะ copy ดื้อๆเลยฮะ เวลาเราเรียกใช้ตัวแปรก็คือต้องติด dollar sign เข้าไปนะครับ ก็จะเรียกตัวแปรเอามาใช้งานนะครับ ตัวนี้จะแทนด้วยสามไอ้ศูนย์เมตร ตัวนี้แทนด้วย สาม เมตร เวลาแก้มันจะได้ปรับรวดเดียวนะครับรูปแบบของมันนะครับ จะเป็นรูปแบบก็คือ wall แล้วเว้นวรรคแล้วก็ใส่ด้วยตัว ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวมันจะเอาไปปรากฏขึ้นในในตัวกรุ๊ปนะครับ จะตั้งชื่อเป็น wall หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น position หนึ่งครับ ก็คือจะอ้างอิงตัว xa แล้วก็ตั้งอิง y เป็นหนึ่งนะครับ จากนั้นมันก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์นั่นเองฮะ ตัว b ตัวนี้ก็คือจะออกมาที่ สี่ เมตร ตัว หนึ่ง ตัวนี้ก็คือ ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น wall หนึ่ง โอ้ นี่คงลากไม่ดีนะ มันต้องเป็นตัว เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง อ่ะถูกละ เอ หนึ่ง line บี หนึ่ง แซด หนึ่ง อ่ะ แล้วก็อ่าเป็นตัวค่าความสูงนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นค่าความสูงของไอ้เจ้าตัวฐานกับกับกับไอ้ตัวปลายนะครับ ต่อมาก็คือเป็นความหนาของตัวกำแพง ถัดมาก็คือจะเป็นชิดซ้ายชิดขวานะครับ ก็คือจะเป็นตัว R ตัว L แล้วก็ตัว M หรือตัว C ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวแรกก่อนก็คือตัว C center นะครับ save ลองเช็คคำสั่งดูเลยครับ อันนี้ผมก็ขอทำการ Ctrl A delete ทิ้งไป ถัดมานะครับ Open แล้วก็ทำการ test wall นะครับ อ้าว เห็นไหมครับ wall สร้างขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้ wall ตัวนี้มันจะมีค่า default ก็คือมันจะ offset นะครับ จากไอจุดที่เรา reference ไว้ก็คือจุด เอ หนึ่ง เนี่ย มันจะ offset มาเท่ากับลบหนึ่งร้อยนะครับงั้นหัวท้ายนะครับจะลบหนึ่งร้อย ส่วนตัว แซด หนึ่ง ก็คือตัวโคนกำแพงตัวนี้ฮะอยู่ที่ แซด หนึ่ง คือ ศูนย์ ตัวปลายกำแพงนี้จะอยู่ที่ สาม เมตรนะครับนั้นถ้าคุณอยากให้กำแพงอยู่เท่าไหร่ก็จัดการ assign ค่า แซด หนึ่ง แซด สอง ไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดคำสั่งในการสร้างกำแพงนะครับนั้นพอสร้างกำแพงมานี่คือกำแพงแบบลักษณะกำแพงแบบ basic ก็คือหลบเสาขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนนะครับอ่าแต่ถ้าใครไม่ต้องการเป็น ยี่สิบคูณยี่สิบ ต้องใช้คำสั่งต่อไปครับนี่คำสั่งต่อไปก็คือจะเห็นว่ารูปแบบของไอ้เจ้าตัว wall เนี่ยในรูปแบบต่อไปนะครับ รูปแบบ wall รูปแบบที่สอง รูปแบบที่สอง ก็คือจะเป็นเหมือนรูปแบบที่หนึ่งเป๊ะเลย แต่ว่ามีคอมมาเพิ่มแล้วก็เพิ่มค่า offset ฮะโดยเป็น array ให้ใส่เป็นวงเล็บสี่เหลี่ยมฮะ array ตัวนี้ให้ใส่เป็นสี่เหลี่ยมไปนะครับ แล้วก็เพิ่มป้อน สาม ค่าเข้าไป เป็นค่าก็คือ offset หัวที่มันหลบมาลบร้อยเมื่อกี้ฮะ แล้วก็เป็น offset end ก็คือลบร้อยเมื่อสักครู่นี้ฮะ ส่วนไอ้เจ้าตัว arrangement ก็คือจะเป็นค่าตัวเลขที่เราจะเอาไว้เลื่อนออกจากแนวแกนนะครับ ไว้เลื่อนจากแนวแกนที่เราอ้างอิงไว้นะครับ เอาล่ะเรามาลองดูคำสั่งกันนะครับ ทีนี้ผมจะ copy คำสั่งเอาเลยนะครับ ผมจะ Ctrl C copy คำสั่งตัวเดิม แต่ขอเปลี่ยนตัวนี้เป็น wall สอง wall สอง แต่ wall สอง ตัวนี้จะย้ายไปอยู่ line สองนะครับ ไปอยู่ line สอง ก็แก้เป็นจาก เอ สอง ไปยัง บี สอง นะครับ นี่คือเรามาดูเช็คกิจแล้วนะครับ เอ สอง แล้วก็เดี๋ยวจะไป บี สอง นะครับ นี่ผมจะตั้งแบบ default ไว้ก่อนนะครับ ทำการรันแบบ default อ่าเดี๋ยว Ctrl S เพื่อ save เสร็จแล้วก็กลับมาที่ SketchUp Ctrl A ลบทิ้งไป โหลดสคริปต์ตัวใหม่ที่เราแก้นะครับ ปั๊บ ออกมาเรียบร้อยครับ ได้กำแพงแบบ original ก่อน เอาละครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการเซตอ้อเมื่อกี้ลืมไปฮะคำสั่งแบบ default ผมลืมตั้งค่าให้คุณดูอีกอันหนึ่งก็คือเป็น R กับ L ฮะ เดี๋ยวตัว wall หนึ่งเป็น R กับ L เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โทษทีเดี๋ยวผมขอ Ctrl A ลบทิ้งก่อนนะครับ กลับมาดูตรงนี้ก่อน แล้วนี่ wall สองไม่เอา ผมใส่ remark ไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ wall หนึ่งกลับมาละ ทีนี้ wall หนึ่งตัวนี้ผมขอใส่เป็นตัว R นะครับ ก็คือชิดขวานะครับ ชิดขวา เอาละครับ เซฟเสร็จนะครับทำการโหลด test wall สองอ่าสร้างเรียบร้อยฮะ ทีนี้เห็นไหมครับว่าคำว่าชิดขวาก็คือ เราจะลากจากจุด หนึ่ง ไปจุด สอง ก็คือจากมุมมองเราเนี่ยมองเหมือนกับว่าเรายิงจาก หนึ่ง ไปสองนั้นคำว่าชิดขวาผมก็คือผมใช้ผมยืนที่จุดเริ่มเป็นตัวตั้ง แล้วก็ชิดขวา แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ปั้นเป็นตัว L เดี๋ยวมันกลับอีกข้างหนึ่งฮะ ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกัน เอาเป็นว่า R ในมุมมองผมก็คือชิดสักข้างใดข้างหนึ่งฮะ อ่า มันก็จะแนบข้างนี้โดยเส้นแกนเดิมคือแกนจาก เอ หนึ่ง ไปยัง บี หนึ่ง นะครับ นี้ต่อมานะครับ ผมก็ทำการลบตัวนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วผมก็แก้ตัวนี้เป็น L ถ้าแก้ตัวนี้เป็น L นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจากการโหลดสคริปต์ชุดใหม่นะครับ ก็เห็นว่าเนี่ยฮะชิดอีกด้านหนึ่งฮะเบี่ยงไปทางด้านซ้ายแทนนะ ก็คือเช่นเช็ดสอบแกน แต่ยังไม่รวมกับ alignment นะครับ เดี๋ยว wall สองจะโชว์ให้ดูครับ เอาละครับ จบคำสั่งของการเซตแบบรูปแบบ หนึ่ง มาดูกันคำสั่ง set wall แบบรูปแบบ สอง ครับ รูปแบบ สอง ตัวนี้ผมจะชิด center ไว้ แต่ผมจะเพิ่มพารามิเตอร์เข้าไปอีก สาม ตัวครับ วันนี้ก็คือผมต้องการลบ หนึ่งพัน นะฮะไม่ หนึ่งพัน เอา ศูนย์ ก่อนแล้วกันนะ ศูนย์ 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 สาม ตัว ศูนย์ หมดเลยนะครับ พอใส่ ศูนย์ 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 หมดเลยครับ Ctrl A ลบของเก่าทิ้งก่อนทำการโหลดสคริปต์ตัวใหม่นะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้เวลามัน ศูนย์ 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 มันจะเริ่มที่ จุดตัว เอ สอง เลยครับ จุด เอ สอง เลยครับ ไม่มีตัว offset หลบ อันนี้ผมก็ไว้สร้างกำแพงเวลาชิดปลายคานนะครับ แต่ถ้าคุณอยากให้มันยื่นออกมานิดนึง คุณก็บวกเข้าไปหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเราใส่ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อย แบบเลขบวกนะครับ มันจะยื่นไปทางเพิ่มขึ้นนะ แต่ถ้าลบนี่มันคือมันจะลดลง อันนี้ผมเอาตัวหัวมันนะครับ เดี๋ยว Ctrl A ลบของเก่าทิ้งให้หมด แล้วก็โหลดคำสั่งสคริปต์ที่เราแก้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะยื่นมาอีกประมาณอ่าหนึ่งร้อย ถ้าใครจับสเกลนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะออกมาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ยื่นหนึ่งร้อยแล้วแต่เราฮะ ทีนี้ถ้าคุณสร้างกำแพงแบบว่าเป็นช่องทางเดินเปิด เช่นถอยไปประมาณเมตรยี่สิบนะครับ ถ้ามันถอยไปเมตรยี่สิบแล้วก็ติดลบเข้าไปฮะ ก็คือลบหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ทีนี้เราก็ทำการลบ แล้วก็ลองทำการโหลดสคริปต์ตัวที่เราแก้ไขแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะออฟเซตหลบไป อันนี้ก็จะเอาไว้สร้างกำแพงลักษณะแบบภายในบ้านนะครับ กั้นทางเดินแล้วก็มีช่องเดิน เช่น เดินจากห้องรับแขกไปห้องครัว แล้วก็มีกำแพงที่ว่าหลบไปประมาณเมตรยี่สิบแบบนี้เป็นต้น แล้วแต่เราจะตั้งเลย ต่อมาเรามาดูพารามิเตอร์อีกตัวหนึ่งก็คือพารามิเตอร์ตัวที่สอง อันนี้ก็เป็นออฟเซตตรงด้านปลายครับ เช่น ลบสองศูนย์ศูนย์จุดมม ก็คือลบมาสองร้อยมิลลิเมตรนะฮะ ถ้าลบสองร้อยมิลลิเมตรก็แปลว่าปลายด้านนี้เดี๋ยวมันจะถอยมาสองร้อยมิลลิเมตรฮะ แล้วก็ run คำสั่งชุดใหม่ที่เราแก้นะครับ อ่า เนี่ยครับ ปลายด้านนี้มันจะถอยมาเท่ากับสองร้อยนะครับ อ่า ถ้าเราวัดเปรียบเทียบดูก็จะเห็นได้ว่ามันจะถอยมาเท่ากับลบสองร้อยเป็นต้นนะฮะ โอเค คราวนี้พอจบเสร็จเดี๋ยวผมจะทำการเลื่อนฮะ ก็คือตัวที่สามครับ ตัว arrange มันก็จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาครับ บางทีเราสร้างผนังคานซอยย่อย แต่เราไม่ต้องการสร้างแกนอะไรนะ ไม่ต้องการสร้างเส้นอ้างอิงฮะ ถ้าเราไม่มีเส้นอ้างอิงเราก็ขยับหลบมันดื้อๆเลยฮะ อันนี้ก็ขยับหลบเช่นขยับหลบไปทางไหนฮะ double click ก่อนนะฮะ double click ตัวนี้จะเห็นได้ว่าแกนสีเขียววิ่งไปนี้คือบวกฮะ arrangement อันนี้ถ้าบวกไปด้านด้านซ้าย ถ้าลบมาด้านขวาครับ อันนี้คือแกนอ้างอิงแบบ local นะครับ arrangement ตัวนี้จะเป็นแบบ local เช่นผมขยับไปอีกประมาณครึ่งเมตรนะครับ ห้าสิบ จุดมมนะครับ แบบฝั่งบวกครับ เดี๋ยวดูครับแบบฝั่งบวกมันจะขยับไปด้านไหนนะครับ อ่า arrangement ตัวที่สามก็คือขยับหลบจากแกน เห็นไหมครับ มันจะขยับหลบออกจากแกนมาฮะ นี่ถ้าผมวัดเทียบจนถึง center นะครับ มันไม่ยอมจิก center อ่า จิก center แล้วดึงมา อ่าเนี่ยครับ ขยับไปทาง ห้าสิบมิลลิเมตรฝั่งบวกนะครับ แต่ถ้าอยากให้ sway มาด้านด้านขวาก็ใส่ติดลบเข้าไปครับ ติดลบก็ไว้ขยับกำแพงครับ อันนี้เราก็เอาไว้สร้างกำแพงเวลาขนาดถ้าตัดคานมันไม่แน่นอนนะครับ ก็เอาไว้ adjust นะครับ อันนี้ผมก็ทดลองดูคร่าวๆ ก็อาจจะไม่ครบทุกกรณีอะกำแพง แต่อย่างน้อยเราก็เอาไว้ก่อกำแพงในบ้านได้ เขียนเป็นสคริปต์รวดเดียวแล้วก็ run ก็จะเกิดกำแพงขึ้นนะ assume ว่าหนาอยู่ที่ประมาณอ่า อ่าสิบมมนะครับ ก็คือ เอ้ย โทษที ร้อยมม หรือ สิบ เซนนะครับ มาดูคำสั่งชุดที่สามนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่ง wall สาม wall สาม ตัวนี้นะครับ ผมจะ copy คำสั่งชุดนี้แบบ original เลยนะครับ ทีนี้ชุดที่สามเนี่ย ถ้าผมไปดูคำสั่ง อ่า เดี๋ยวผมเตรียมก่อนก็คือเป็น wall สาม แล้วก็ เอ สาม แล้วก็ เอ สาม นะครับ เอ สาม แล้วก็ แซด หนึ่ง แซด สอง เหมือนเดิม หนา สิบ นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมแก้กลับมาเป็นตัว C นะครับ ซึ่งพารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็คงต้องซ่อมเข้าไปนะครับ ก็คือใส่ไปก่อน ศูนย์ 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 แล้วกันนะครับ ต้องใส่ฮะ เพราะว่าพารามิเตอร์ตัวที่ที่ต่อถัดไปเนี่ย มันต้องต่อเพิ่มฮะ มันจะนับไปแล้วตัวนี้เขาเรียกไฟบังคับฮะ นั้นมันเป็นแบบสคริปต์ง่ายๆ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงให้มันแยก มันไม่สามารถแยกสคริปต์ได้ก็เลยใช้วิธีต้องต้องเพิ่มไปเรื่อยๆฮะ ทีนี้เพิ่มก็คือเขาเรียกเพิ่มรูเจาะครับ รูปแบบที่สามก็คือเพิ่มช่องเปิดฮะช่องเปิดมันจะเป็นเซตของข้อมูลฮะก็คือต้องใส่เป็นวงเล็บโอตัวนี้ผมใส่เพิ่มผิดนะครับโทษทีครับวงเล็บปีกกาตัวนี้เกินไปนิดนึงฮะเดี๋ยวต้องลบออกตัวหนึ่งนะโทษทีฮะนี้ถ้าดูในชุดข้อมูลก็คือเดี๋ยวมันจะเป็นตัวเซตของช่องเปิดก็คือเป็นเปิดปิดแล้วก็เป็นเซตฮะของช่องเปิดเดี๋ยวผมจะใส่เซตของช่องเปิดให้ดูนะครับงั้นก็ใส่วงเล็บแต่ว่าคราวนี้ผมอยากให้ขึ้นบรรทัดใหม่ติด slash เข้าไปเซตของช่องเปิดนะครับมันจะเป็นวงเล็บเซตแต่ว่ามีวงเล็บเซตของค่านะครับค่าของมันนะครับจะป้อนค่าดังต่อไปนี้รูปแบบของมันก็คือชุดของมันก็คือช่องเปิดหนึ่งเนี่ยมันจะมีค่าข้อมูลก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่ง เอช หนึ่ง นะครับเรามาป้อนกันฮะอย่างเช่นผมให้ไอตัว เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือขยับไปจากจุดไอจุดหนึ่งนะฮะเท่ากับหนึ่งร้อยมิลลิเมตรคือหนึ่งเมตรจาก เอ สาม เนี่ยหรือจุดตั้งต้นของมันนะฮะจุด local ของมันเนี่ยแล้วก็ให้ขึ้นไปข้างบนฮะมันจะเป็นปลายมุมซ้ายบนฮะ จุดนี้คือ x y x หนึ่ง y หนึ่ง จะเป็นซ้ายบนนั้นมันต้องขึ้นไปประมาณสักสองศูนย์ห้าศูนย์นะคือเป็นขอบวงกบบนนะเป็นขอบวงกบบนเสร็จแล้วก็ทำการใส่ความกว้างประตูเข้าไปประตูตัวนี้ถ้ากว้างเมตรหนึ่งก็เผื่อวงกบสองข้างก็เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับจุดมมแล้วก็คอมมาแล้วก็ใส่ความสูงฮะความสูงตัวนี้ต้องใส่เป็นสองศูนย์ห้าศูนย์จุดมมครับรวมขอบวงกบด้วยฮะเป็นตัวเปิดเดี๋ยวผมจะรันตัวนี้ให้ดูแล้วจะโชว์ให้ดูว่ามันจะมี error นิดนึงที่ผมแก้ไม่ได้นะฮะเซฟเสร็จนะครับกลับมาที่ SketchUp Ctrl A Delete ทิ้งไปทำการรันเช็คตัว wall ที่เราใส่ป้อนใหม่เอาละครับเนี่ยฮะเกิดบั๊กขึ้นแล้วฮะก็คือมันจะเกิดเศษคือไม่สามารถเจาะรูแล้วมันเกิดเป็นผิวได้ฮะดังนั้นตัวนี้นะครับต้องกำหนดความสูงประตูช่องเปิดก็คือต้องมีขอบให้มันนิดนึงฮะดังนั้นตัวนี้ผมจะทำการ แท็กติกก็คือเพิ่มนิดนึงว่าช่องเปิดผมเนี่ยจะต้องไม่สูงเต็มนะครับก็คือหักออกประมาณหนึ่งจุดมมฮะหักออกประมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะครับนี่หักออกหนึ่งมิลลิเมตรก็กลับมาที่ SketchUp นะครับแล้วก็ทำการโหลดสคริปต์ฮะโหลดสคริปต์ปั๊บนะครับช่องเปิดตัวนี้ก็จะเปิดได้แต่ว่าเราจะทำการลักไก่นิดนึงก็คือให้มีความหนาตัวนี้ประมาณมิลนึงฮะเป็นเศษช่องเปิดไว้ก็คือไม่งั้นมันเจาะแล้วมันจะมีก็เรียกมันไม่สามารถคำนวณได้ผมก็งงๆอยู่ฮะอันนี้ผมยังหาสคริปต์ไม่ได้นะครับถ้าเจาะด้วยมือไม่เป็นไรฮะเจาะด้วยมือทาง SketchUp มันมีตัวอัลกอริทึมคำนวณตัวตัวผิวตัวนี้เราลบทิ้งได้แต่ของผมไม่มีผมยังทำไม่เป็นนะงั้นผมก็ใช้แท็กติกก็คือหลบนิดนึงแล้วกันก็พอเป็นรูเปิดได้พอทำงานได้อันนี้ก็จะเห็นว่าเราจะสูงไม่ถึงสองศูนย์ห้าศูนย์เต็มนะครับไม่ถึงสองเมตรก็คือหักออกนิดนึงฮะเพื่อให้เกิดเป็นตัวแท็กติกก็คือตรงนี้หนาเหมือนแผ่นๆบางๆฮะแต่เจาะเต็มผมก็ลบออกไม่ได้นะครับผมไม่มีอัลกอริทึมลบตัวนี้ฮะแต่ทำด้วยมือเนี่ยจะลบออกได้ครับ อันนี้เราก็มาดูกันนะจะเห็นได้ว่าไอ้รูเจาะตัวนี้เป็นยังไงครับรูเจาะมาดูตัว x ก่อนฮะ x ก็คือวัดจากตรงนี้ถึงตรงจุด origin นะครับวัดมานี่คือขยับมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับส่วนไอ้ตัวสูงนะครับก็คือตรงนี้โทษที ตึ๊กอ่าแล้วก็วัดตรงนี้นะครับถ้าวัดแนวนอนมานะครับมันก็คือเป็นความสูงนี่คือ x นี่คือ y ฮะส่วนตัวความกว้างนะครับจะวัดจากตรงนี้ถึงนี้นี่คือเป็น w ฮะแล้วส่วนตัวนี้ถ้าวัดด้านสูงถึงด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัวค่าอ่า อะไรตัวตัว H นั่นเอง เมื่อกี้ผมลบออก หนึ่ง มิลก็เหลือ สองศูนย์สี่เก้า นั่นเองครับ นี่เป็นแท็กติกของการทำรูเปิด ทีนี้ถ้าผมต้องการเจาะประตูตรงนี้ให้ห่างออกมาสักประมาณ หนึ่งร้อย ก็ต้องถอยไปนะครับ มาแก้พารามิเตอร์คือชิดเสา ถ้าชิดเสาก็ประมาณสัก หนึ่งร้อย แล้วกันฮะ x ให้เหลือ หนึ่งร้อย ฮะ ก็จะกลายเป็นไอ้เจ้าตัวของช่องเปิดประตูนะครับ ลบตัวนี้ทิ้งไปนะครับอ่าถ้าเกิดให้กำแพงชิดเสานะครับ แล้วก็ขยับประมาณนี้เป็นต้นนะ แต่ถ้า หนึ่งร้อย เป๊ะเนี่ยก็ไม่ถูกหรอก เพราะเดี๋ยวเสามัน offset ออกมา งั้นถ้าเราปรับ offset กลับไปเนี่ย ถ้าเราหลบเสาจริงนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็นลบหนึ่งร้อย เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้ต้องก่อกำแพงหลบเสาฮะ งั้นกำแพงตัวนี้ต้องถอยมาประมาณให้มีคานเอ็นด้วย ถ้าเราต้องมีคานเอ็นก็คืออย่างน้อยก็สักอ่าสักห้าสิบเซนก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าบางคนก็เอาสิบเซนนะครับ งั้นก็ผมต้องขยับมาอีกสองร้อยนะครับ กลับมาทำการโหลดตัวสคริปต์ที่แก้ใหม่นะครับโหลดสคริปต์ตัวที่แก้ใหม่ก็เห็นว่ากำแพงเราก็ขยับหลบมาตรงนี้ครับ ต่อไปก็เหลือเป็นการเจาะช่องหน้าต่างฮะ ถ้าเจาะช่องหน้าต่าง เช่นตรงนี้ช่องหน้าต่างก็เป็นรูเพิ่มนะครับ เราก็ใส่คอมมาเพิ่มเข้าไป ทีนี้ผมต้องการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วผมก็ใส่ตัววงเล็บเป็นเซตข้อมูลอีกเซตหนึ่งทำนองเดียวกันตัวนี้จะเป็นชุดที่สองฮะ ชุดสองเช่นมันจะห่างออกไปประมาณสักเมตรห้าสิบนะครับ จุดหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็คอมมาซึ่งไอตัววงกบก็จะสูงเท่ากันนะครับ ทีนี้ตัวนี้สมมติว่าให้กว้างเท่ากันคือกว้างแค่เมตรเดียว บานก็จะเหลือประมาณเก้า เก้า เก้าสิบเซนแล้วกันนะส่วนหน้าต่างครับก็จะสูงประมาณ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วกันนะ สูงประมาณ หนึ่ง เมตรครับ อันนี้ไม่ต้องติดลบแล้วครับ เพราะว่ามันอยู่รอยกลางวงกลางวงกำแพงนะครับทำการลบตัวนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ทำการโหลดตัวคำสั่ง test wall ครับ เจาะหน้าต่างเรียบร้อยฮะ แต่หน้าต่างตัวนี้มีข้อเสียก็คือถ้าคุณเจาะชิดเลยนะครับ มันก็จะมีแกนติดอีกนิดนึงแล้วจะมีผิวติดอีกนิดนึง อันนี้ต้องใช้มือซ่อมฮะ ผมยังหาทางซ่อมไม่ได้ฮะ อันนี้ก็เรียกว่าต้องเป็นแทร็กติกก็ถึงลักไก่เว้นไว้มิลนึง เว้นไว้มิลหนึ่งฮะ เว้นไว้มิลหนึ่งแล้วก็ค่อยหาโมเดลหน้าต่างเอามาเสียบนะครับ ในอนาคตเดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะไปเอาโมเดลหน้าต่างมาจากไหนดีเนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องปั้นโมเดลหน้าต่างเพิ่มนะครับ ก็คือจริงๆแล้วขี้เกียจเปื้อนด้วยมือ เดี๋ยวประตูหน้าต่างเดี๋ยวผมต้องหาทางกดปุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งให้ได้ประตูหน้าต่างครับ ตอนนี้ปัจจุบัน tool chakkree_tools ยังไม่มี เดี๋ยวผมจะหาทางปั้นเพิ่มนะครับ เอาละครับสำหรับกำแพงนะครับ ก็จะแนะนำไว้คร่าวๆเท่านี้ แล้วเดี๋ยวจะไปต่อยอดอีกในตัวแบบบ้าน Family Home นะครับเดี๋ยวผมก็จะเขียนกำแพงลงไปในแบบบ้าน Family Home ครับ เดี๋ยวสุดท้ายนี้ผมก็จะขอรันซ้ำอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าคราวนี้ผมจะขอเปลี่ยนตัวนี้คือเป็น see through นะครับ ก็คือเป็นจุดหก เป็นจุดหก แล้วก็นี้เพิ่ม layer เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการล็อกนะครับ ก็คือใส่ layer นะครับ layer wall ใส่ layer อย่าลืมใส่ตัวนี้ด้วยฮะ รุ่นหลัง StructureScript ไม่เหมือน rebar rebar ผมไม่ได้สั่ง ewhere มันก็เลยไม่มองเป็น string ตัวนี้ผมสั่ง ewhere มันด้วยฮะ ก็คือตีความเป็น string ก็เลยต้องใส่ฟันหนูนิดนึง เดี๋ยวตัดไอ้ดิทิ้งไป ฟันหนูก็ได้หยัดฝนก็ได้ เดี๋ยวจะไปตีความเองฮะ อ่า เอาละครับ ขอตั้ง layer wall เข้ามานะครับ run ซ้ำอีกทีนึงแล้วกัน run ซ้ำอีกทีนึง สิ่งที่เกิดขึ้น เอ้า run ผิดโทษที นี้เป็นตัว demo อันนี้เป็นตัว demo ฮะ อันนี้ตัวดันผิด เอาเดี๋ยว run ตัวนี้ฮะ ปึ๊บ run ตัวที่สองครับ ออกมาออกมาครับ แบบโปร่งใสครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะ run ตัวนี้ตัวหนึ่งก็คือจะ run แนวตั้งครับ โทษทีครับ เมื่อกี้พอ run ตัวสักครู่แล้วก็ถือว่าโอเคเลย อันนี้ไม่เอาแล้วกันลบทิ้งให้ทึบนะครับ ทีนี้แนวดิ่งบ้างครับ แนวดิ่ง แนวดิ่ง อันนี้เรามาลองแนวดิ่งนะครับ ถ้าลองแนวดิ่งก็คือผมจะลองใส่ตัว wall นะครับ ใส่ตัว wall อันนี้เรามาดูตัว wall นะครับอ่าเป็นแนวดิ่งอีกตัวหนึ่งเอาโทษทีอ่า Control V เอาละครับคราวนี้เราจะมาดูตัวต่อมานะครับก็คือ wall สี่ wall สี่นะครับคราวนี้ผมจะมาทำการใส่นะครับก็คือเป็นเจ้าตัวเอ่อ C นะครับทีนี้ผมจะไล่ตัว ซี หนึ่ง มายังตัว ซี สอง ให้ดูครับตัวนี้จะมี bug นะครับอ่า ซี หนึ่ง มายัง ซี สอง นะครับถ้า ซี หนึ่ง มา ซี สอง ตัวนี้ก็คือจะไม่รอดฮะก็คือ มันมี bug นิดนึงฮะเดี๋ยวผมจะบอกว่า bug เป็นยังไงนะครับทำการ run นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เขียนซอฟต์แวร์คำนวณมันขึ้นไปด้านบนนะ คือต้องตั้งจากซ้ายไปขวาแล้วก็จากล่างขึ้นบนนะงั้นต้องลากจาก ซี สอง ไป ซี หนึ่ง ครับอัลกอริทึมผมคำนวณผิดนะมันเลยหมุนผิดด้านนะพอหมุนผิดด้านอันนี้ต้องเปลี่ยนเป็น ซี สอง แล้วย้อนไปยัง ซี หนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือถ้าใครจะสร้างกำแพงในแนวดิ่งอันนี้ขออภัยฮะต้องทำการเขียนจากล่างขึ้นบนเท่านั้นนะครับตอนทดสอบผมก็ทดสอบจากล่างขึ้นบนแล้วผมไม่ได้ติดลบตัวนี้นะครับก็เลยไม่ไม่ตอนพัฒนาไม่ได้สนใจคือใช้แบบบ้านครอบครัวไทยร่วมสมัยเบอร์หนึ่งมันซึ่งมันเป็นบวกบวกหมดเลยฮะผมมาถึงตั้งลบครั้งแรกครับปรากฏว่าเจอบักเลยนะครับอันนี้ก็พอใช้ไปก่อนแล้วกันสำหรับรุ่นจุดหนึ่งจุดหนึ่งหก บี นะฮะต่อมานะครับจะตั้งทะแยงไหมก็พอได้นะครับตั้งทะแยงได้แต่ว่าตั้งทะแยงมันก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงฮะเดี๋ยวผมตั้งจากทะแยงก็คือจาก บี สอง ไปยัง ซี หนึ่ง นะครับถ้าเปลี่ยนตัวนี้เป็น บี สอง บี สอง นะครับไปยัง ซี หนึ่ง แล้วก็นี้ก็เปลี่ยนเป็นตัว wall เบอร์ห้าแล้วก็ Ctrl S แล้ว Ctrl A นะครับลบแล้วก็ทำการโหลดสคริปต์อีกครั้งหนึ่งนะครับโหลดสคริปต์เห็นว่าอันนี้เป็นกำแพงเอียงแต่ข้อเสียของมันก็คือมันไม่ตัดตรงฮะตรงนี้ที่มันมีปัญหาคือถ้ากำแพงเอียงเนี่ยก็ยังมีข้อบกพร่องนิดนึงก็คือไม่สามารถคลิปริมได้นะครับดังนั้นถ้าใครจะเอาไปทำก็คือต้องยิงจนชนแล้วก็มาคลิปทิ้งด้วยมืออีกทีนึงนะครับซึ่งถ้าต้องคลิปด้วยมือเนี่ยผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งคือถ้าเราต้องการ run ใหม่อีกรอบนึงมันจะทำให้เราต้องมานั่งคลิปใหม่ทุกครั้งด้วยมือครับซึ่งตรงนี้ผมว่ามันควรจะเป็นหน้าที่ของโปรแกรมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมคงต้องคิดกลยุทธ์อีกทีแล้วกันนะวันนี้บ้านที่ทดสอบเนี่ยมันเป็นบ้านง่ายๆยังไม่เคยเจอกำแพงแนวเอียงนะฮะงั้นชุดนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ผมคงจะต้องพัฒนาเพิ่มต่อไปแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้มาดูคำสั่ง wall นะครับที่ผม layer ไว้นะครับเวลาผม layer ไว้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิด layer wall มาด้วยถ้าผมย้ายไป layer ศูนย์แล้วก็ visible เท่ากับ false เห็นว่าตัวนี้มันก็จะหลบหายไปหมดเลยนะครับ สงสัยผม make grid ที่ตัว layer wall อ๋อตัวนี้ make grid ผมดันไม่ได้บอก layer อันนี้ผมอาจจะต้องตั้งไอ้ตัว layer ตัวนี้เป็น layer grid ปึ๊กปึ๊กแล้วก็ใส่แล้วก็ layer grid ด้วยฮะ layer grid s เอาใหม่สิลอง run อีกรอบหนึ่งตุ๊บ run อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ run wall two ปั๊บเรียบร้อยฮะแล้วก็อ้าวเฮ้ย อ๋อผมไปติ๊กปิดมันไว้ฮะติ๊กเปิดโอเคครับนี่ติ๊กปิดฮะ อ่าติ๊กปิดนี้เป็น current ไม่ได้เว้ยเป็น current มันเป็น current ไม่ยอมให้ปิดต้องย้ายไป layer ศูนย์เอาละครับอันนี้ถ้าเราแยก layer มันก็จะสามารถ on off ได้นะครับตัว tag นี้บังเอิญว่าผมใช้เป็นรุ่น ส องพันสิบเจ็ด นะครับดังนั้นแท็กตัวนี้มันไม่สามารถอะไรนะเป็น offset ย่อยได้นะครับถ้าตัวนี้มันเอามาซ้อนๆกันต้องใช้เป็นรุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง นะครับอันนี้เดี๋ยวยังไงก็ตามถ้าพอมีเดี๋ยวผมจะลองรุ่น Trial ดูนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับผมพัฒนาบนรุ่น สองพันสิบเจ็ด แล้วถ้าเราไปปรับแท็กตัวนี้มันจะทำให้เราย้อนกลับมาใช้รุ่น สองพันสิบเจ็ด ไม่ได้นะครับอ่าหรือรุ่นพวก สองพันยี่สิบ รุ่นต่ำๆก็ใช้ไม่ได้ดังนั้นไอ้ตัวแท็กย่อยตัวนี้ผมคงต้องวางแผนอีกทีนึงนะครับแล้วผมก็ไม่มีรุ่นโปรด้วยนะครับผมใช้เป็นรุ่น สองพันสิบเจ็ด ครับเอาละครับให้นักศึกษาครับไปลองศึกษาคำสั่งดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอ่าชื่นชอบนะครับสามารถสมัครสมาชิกช่องได้นะครับสมัครสมาชิกช่องได้เพื่อสนับสนุนได้นะครับตอนนี้ซอฟต์แวร์ก็เป็นการปล่อยใช้งานเพื่อการศึกษานะครับก็ใช้งานฟรีไปก่อนละกันฮะช่วงนี้เพราะว่าขี้เกียจคิดระบบไอตัว ลงทะบงลงทะเบียนอะไรมันก็ต้องคิดโค้ดเพิ่มขี้เกียจคิดโค้ดนะฮะตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนแล้วกันฮะนักศึกษานักศึกษานะครับก็ใช้งานไปก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าชอบใจยังไงก็ สนับสนุนช่องได้สมัครสมาชิกช่อง YouTube สนับสนุนได้นะครับ ตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเจอฟังก์ชันต่อไปในคลิปหน้านะครับอ้าวคลิปนี้สวัสดีครับ